ใหม่กับเบียร์เป็นแฟนกันตั้งแต่มปลาย บ้านอยู่จังหวัดเดียวกัน แต่อยู่คนละหมู่บ้าน พ่อแม่ทำไร่ทำนา รายได้ไม่แน่นอน หลังเรียนจบม หก ทั้งคู่ไม่มีเงินเรียนต่อ เลยตัดสินใจจะมาหางานทำที่ชลบุรี หวังว่าจะได้ทำงาน เก็บเงิน สร้างอนาคตร่วมกัน วันเดินทางมีแค่กระเป๋าเสื้อผ้าเก่าๆ กับเงินรวมกันไม่ถึง สองพัน มาถึงก็รีบหาห้องเช่าถูกๆ ขนาดเล็กนิดเดียว มีแค่พัดลมตัวเดียวกับที่นอนบางๆปูพื้น ไม่มีโต๊ะ ไม่มีตู้ ไม่มีหม้อหุงข้าว ทุกมื้อใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับข้าวกล่องหนึ่งกล่องแบ่งกันกิน ซิมมือถือก็ใช้ร่วมกัน เติมทีละ ยี่สิบ แต่เขาทั้งคู่ก็มีความสุข เพราะมีเรา ต่อมาทั้งคู่ได้งานโรงงานแต่คนละที่ ใหม่ได้ทำโรงงานเย็บผ้า ส่วนเบียร์ได้เข้าโรงงานประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ แม้จะต่างที่แต่วิดีโอคอลกันทุกวัน ใหม่รอเบียร์เลิกกะดึก ตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวไว้ให้ ตั้งไว้บนโต๊ะเล็กๆหน้าห้อง รีดเสื้อให้ ตากผ้าให้ แต่พอทำงานนานขึ้น เงินเดือนเริ่มออก เบียร์เริ่มเปลี่ยน จากที่เคยตอบไลน์เร็ว กลายเป็นอ่านแล้วไม่ตอบ จากที่เคยคุยเก่ง กลายเป็นเอาไว้ก่อน เหนื่อย ใหม่ยังอดทน พยายามเข้าใจ จนมีวันหนึ่ง เธอทำกับข้าวไว้เหมือนทุกวัน แต่เบียร์กลับโทรมาบอกว่า ไม่ต้อง อิ่มแล้ว แล้วเงียบหายทั้งคืน จนวันหนึ่ง เพื่อนใหม่บังเอิญเห็นเบียร์เดินจูงมือกับผู้หญิงอีกคนที่หน้าร้านข้าวต้มข้างโรงงาน หัวเราะกันเหมือนเป็นแฟนกันมานาน ใหม่ไม่ร้องไม่โวย เธอกลับห้องเงียบๆ เก็บของ และเขียนโน้ตแปะไว้หน้าห้องเบียร์ว่า มาด้วยกันไม่สำคัญ สำคัญคือใครยังอยู่ข้างกันจนถึงวันสุดท้าย ฉันขอกลับคนเดียวในวันที่ไม่มีใครให้กลับด้วยอีกแล้ว วันรุ่งขึ้น ใหม่ลาออกจากงาน ขึ้นรถทัวร์กลับบ้านพร้อมน้ำตาในใจ ไม่ใช่เพราะเสียใจที่โดนทิ้ง แต่เพราะเสียใจที่เชื่อใจผิดคน และตั้งแต่นั้นมา เธอสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ฝากชีวิตไว้กับใครอีก ถ้าเขาไม่พร้อมจะเดินด้วยกันจนสุดท้าย